สวัสดีครับ ในคลิปนี้ HACHI ก็มีอีกหนึ่งอุปกรณ์คู่งานช่างมานำเสนอกับชุดประแจตัว L ใช้งานแบบไหนมีรูปแบบอะไรบ้างมารับชมกันได้ในคลิปนี้ครับ ประแจตัว L ใช้สำหรับงานไขสกรูประเภทสกรูแบบรูหกเหลี่ยมสกรูแบบรูทอร์กที่จะพบได้ในเฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ไฟฟ้ายานยนต์รวมไปถึงเครื่องจักรโดยของ HACHI ให้วัสดุมาเป็นโครมวาเนเดียมที่มีคุณสมบัติไม่เสียรูปทรงง่ายเมื่อเจอแรงบิดสูงมาพร้อมกับตลับเก็บตัวประแจเพื่อการจัดเก็บและหยิบใช้งานได้ง่ายครับรูปแบบแรกพบกับประแจหัวหกเหลี่ยมใช้กับสกรูที่เป็นรูหกเหลี่ยมครับนิยมใช้ในงานประกอบทั่วไปงานประกอบเฟอร์นิเจอร์ประกอบชิ้นส่วนจักรยานประแจหกเหลี่ยมก็จะนับเป็นแบบ standard ครับประแจหกเหลี่ยมหัวบอลฟีเจอร์พิเศษของหัวบอลจะช่วยให้การไขสกรูในที่แคบหรือพื้นที่เล็กๆทำได้สะดวกมากขึ้นครับโดยสามารถใช้งานในมุมเอียง ยี่สิบห้า องศาได้ครับประแจหัวทอร์กใช้กับสกรูที่มีรูแบบทอร์กครับจะพบได้มากในงานประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์และรวมไปถึงเครื่องจักรครับและเพื่อให้ครอบคลุมการใช้งานมากขึ้นประแจหัวทอร์กของ HACHI ก็ออกแบบมาให้ใช้งานได้กับสกรูแบบทอร์กปกติและสกรูแบบทอร์ก security ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชุดประแจตัว L ของ HACHI ที่ให้วัสดุชั้นดี ครบตอบโจทย์ครอบคลุมการใช้งานก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอและข่าวสารใหม่ๆจาก HACHI ครับ